สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยบ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องเอ้ยได้สองหลุดมื้อนี้ เข้าสองหลุด ได้สองหลุด เอามื้อนี้วันที่ สิบสองเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ เบิ่งดาวโจรสตาร์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาอยู่ไสแน่จังเบิ่งวันที่สิบสามมื้ออื่นเช้าของมื้ออื่น ดาวโจรสตาร์ วันที่สิบสองพฤษภา เขาลูด เทั้งหนึ่งเทั้งเจ็ดละพี่น้อง ได้สิบสามกับสองเจ็ด ได้สองเด้งนะพี่น้องเนาะ กัน เขาวิ่นกับ สองเจ็ดกับวิ่นเขาได้อยุพี่น้องเนาะ วิ่นสองโต ลาวประตูใส่หลุด ประชาชนลาว เขาหนึ่งพี่น้อง ได้แปดหนึ่ง เป็นโมเมนต์ไหมประชาชนลาวเนาะประชาชนลาว ประชาชนลาวประตูชัยหลุด ประชาชนลาว เขาหนึ่งพี่น้อง สันติภาพ สันติภาพเขา หกพี่น้อง ได้ ศูนย์หกพี่น้องได้สาม ได้สอง สันติภาพเมื่อนั้นเมื่อวานนี่เขียนผิดเอาสันติภาพลงรุ่น เมื่อนี้จังสิตั้งให้ถือพี่น้อง อาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่สิบสามพี่น้องเอ้ยบ่หลายใหญ่ห่างไปเวลาไปหลายแล้วพี่น้องสิรอลุ่นเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ่นกัน มาลุ่นใหม่กัน ดาวจนสตาร์จับคู่ ห้าแปด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อๆกันไปหลายๆในเด้อให้ผู้ใดยอดไลค์ยอดแชร์ดีๆนะ ห้าแปด สามหนึ่ง สามแปด วิ่ง ห้าแปด วิ่ง วิ่ง ห้าแปดสามแปด ห้าแปดสามแปดวิ่งวิ่งห้าแปด กลมห้าแปด ลาวประตูชัย จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด วิ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่ง ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ สองเจ็ด สองเจ็ด เก้าสอง เก้าสองเก้าศูนย์ วิ่ง สองเจ็ด วิน วิน สองเจ็ดเก้าศูนย์ วิ่งสองเจ็ด กลม สองเจ็ด ประชาชนลาว ประชาชนลาว ประชาชน เอาจังสีละมันเขียนรุดไปแล้วพี่น้อง บ่มีซ่ามีปะชนลาวเอาชนไปเลย เขียนรุดไป จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดสี่ วิ่ง ศูนย์หนึ่ง วิน วิน ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง กลมศูนย์หนึ่ง ลอยตา จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า แปดเก้า เก้า แปดสี่ วิ่ง สี่ห้า วิน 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 สี่ห้า แปดสี่ สี่ห้าแปดสี่ วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาเลย เอาไปรุ่นโชคกัน มือแรงสองทุ่มครึ่งพี่น้อง ดาวจนสตาร์วันที่สิบสามพฤษภา ประมาณสองทุ่มครึ่งแม่มืออื่นเช้า สองอันสองทุ่มครึ่งผ่านไปแล้วมืออื่นเช้าพี่น้อง หกทุ่มครึ่งเริ่ม ฮอดแปดโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หกทุ่มครึ่งคือดาวโจร ดาวโจรสตาร์วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ห้าแปด สามหนึ่งสามแปด วิ่งห้าแปดก้มห้าแปด วิ่งห้าแปดสามแปด ลาวประตูชัยศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด วิ่งศูนย์หนึ่งกลมศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ลาวสันติภาพ สองเจ็ดเก้าสองเก้าศูนย์วิ่ง สองเจ็ดกลมเวียนสองเจ็ด วิ่งสองเจ็ดเก้าศูนย์ ประชาชนลาวศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสี่ วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ลาเอกตา สี่ห้า แปดเก้าแปดสี่วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้าวิ่ง สี่ห้าแปดสี่เอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอถ้าผู้ใดเขามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไปพี่น้องเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะ สุมือสุมือนะพี่น้องเอ้ยไล่ด้วยไล่วัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ปีหกเจ็ดอย่าเจ็บอย่าจนกันพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีโชคดีพอกันไม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี